สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้เจ็ดดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี หมายเลขสามสิบห้าถ่ายทอดสดเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คู่มวยทำการถ่ายทอดสดมีกันหมดสี่คู่คู่ที่หนึ่งการสดเป็นการพบร่างทางด้านเพชรเดชฤทธิ์นพเดชมวยไทยพบกับทางด้านจิรวัฒน์สอราชภูมิต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสองปอนด์คู่ที่สองการสดเป็นการพบร่างทางด้านมนพระรามติดเพชรฉลูกันพบกับทางด้านเพชรบัญชาปอมงคลอินสำหรับคู่นี้สมาชิกเป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับ ของเวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับรุ่นหนึ่งร้อยสองปอนด์ คู่ที่สามรองคู่เอกนะครับเป็นการพบร่างทางด้านยอดบัวงามลักกี้บันเทิงพบกับทางด้านธีรพงษ์ไกรศิรภพบ็อกซิ่งยิมคู่ที่สี่การสดเป็นคู่เอกนะครับเป็นการพบร่างทางด้านชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลพบกับทางด้าน พรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์ครับต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ ก่อนที่ผมทำการวิเคราะห์วิจารณ์สมาชิกผมขอฝากผู้สนับสนุนนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยไม่มีเวลาไปหน้าตู้หรือเข้าสนามผมขอแนะนำพักยกสองสี่มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ปสำหรับสมาชิกท่านใดสนใจนะครับสามารถแอดไลน์เข้าสอบถามดูก่อนได้สมาชิกอย่าลืมนะเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเข้าไปในสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้านะครับแอดไลน์ไปที่ แอท พี เค สองสี่ พักยก พี เค สองสี่ การเงินมั่นคงร้อยเปอร์เซ็นต์ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปอย่าลืมบอกมวยตู้ช่องเจ็ดดาวแนะนำมาพักยกระบบออโต้ให้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยกสองสี่เท่านั้น เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์ครับคู่ที่หนึ่งการสดเป็นการผู้ร่างทางด้านเพชรเดชฤทธิ์นพเดชมวยไทยพบกับทางด้านจีรวัฒน์สอราชภูมิต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสองปอนด์ฝ่ายแดงนะเป็นทางด้านเพชรเดชฤทธิ์นพเดช มวยไทยนะครับ หรือด้านเพชรเดชฤทธิ์ลูกเจ้าพ่อกุมประกันอายุสิบหกปีเป็นมวยมาจากจังหวัดบุรีรัมย์สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกุมประกันทางด้านเพชรเดชฤทธิ์นะครับเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนะครับออกได้หลากหลายนะครับคล่องแคล่วตั้งรับจับทางดีนะครับมีเตะซ้ายต่อยซ้ายครับจังหวะดักเตะดักแทงนะดีเข่าวงในเนี่ยปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงใช้ได้ซอกระประชิดออกได้ดีหัวจิตหัวใจมั่นคง สองไฟล่าสุดครับก็มีพลิกแพ้คะแนนด้านธนูเงินเกียรติชัชดันที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแล้วก็ไฟล่าสุดครับพลิกแพ้คะแนนด้านเพชรบัญชาปอมงคลอินที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ส่วนฝ่ายเมืองเป็นทางด้านจิรวัฒน์สอราชภูมิอายุสิบหกปีเป็นมวยมาจากจังหวัดสุรินทร์สูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอราชภูมิทางด้านจิรวัฒน์นะครับเป็นมวยถนัดขวาครับอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดี อาวุธออกได้หนักได้แรงใช้ได้นะครับจังหวะดักเตะดักแทงได้ดีมาศอกอ่อยรุนแรงเข่าในปั้มรัดมัดตีดีเหนียวแน่นแข็งเก่งแข็งแรงศอกรับประชิดอ่อยดีหัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านทัพทีมสยามเพชรสี่หมื่นที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี แล้วก็ไฟล่าสุดครับพลิกแพ้คะแนนด้านมนพระรามติดเพชรฉลูกันที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรูปร่างได้สูงได้ลอยฝ่าครับทรงมวยทางมวยมวยถนัดซ้ายครับฝีมือดีเอากบเครื่องออกได้หลากหลายนะครับคล่องแคล่วตั้งรับจับทางดีหน้าเสือตัวเงินดีนะครับทีมงานมาดันสู้ดันเล่นมาตรฐานการทำมวยเนี่ยดีนะแฟนมวยการเชื่อถือ แต่ตัวนักมวยเองเนี่ยเวลาชกรูปเกมได้เปรียบเนี่ยค่อนข้างจะคุมเกมไม่เก่งนะไปปลายเนี่ยพลิกแพ้ประจำนับสองสามไฟล่าสุดเนี่ยพลิกแพ้ไปปลายเนี่ยมาสองสามไฟแล้วก็นักชกด้านฝ่ายแดงเพชรเดชฤทธิ์นพเดชมวยไทย ถ้าสมาชิกชอบเพศมวยเอาครบเครื่องครับบูสู้ดีขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธครับเตะต่อยหนักแรงครับเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงใช้ได้ครับกนักชงด้านฝ่ายเมืองจีรวัตรสอราชภูมิก่อนที่ผมทำการสรุปการวิจารณ์ผมจะมาเล่าคร่าวๆนะสมาชิก มวยคู่นี้เคยเจอกันมาสองไฟนะครับไฟแรกครับเจอกันที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับ ไฟแรกเจอกันที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเนี่ยเป็นทางด้านเพชรเดชฤทธิ์เนี่ยเอาชนะน็อกลงมาได้ในยกที่สามนะครับไฟแรกที่เจอกันเนี่ยต่อยกันมาเมื่อวันที่สองเดือนสิบปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับแล้วก็ไฟที่สองเนี่ยมาเจอกันใหม่นะครับที่เวทีมวยตะวันนาก็ยังเป็นทางด้านเพชรเดชฤทธิ์เนี่ยเอาชนะคะแนนลงมาได้แบบสนุกครับไฟล่าสุดเจอกันก็คือต่อยกันเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนเจ็ดปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็ต่อยกันมาเมื่อ ห้าหก เดือนที่ผ่านมาไฟเนี้ยถือเป็นไฟที่สามนะครับเจอกันที่ เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับส่วนตัวนะสมาชิกผมแนะนำนะครับและให้สมาชิกเข้าไปก่อนนะครับทางด้านเพชรเดชฤทธิ์ นพเดชมวยไทยนะครับดูว่าต้นๆเนี่ยจังหวะฝีมือความหลากหลายนะครับความรวดเร็วของอาวุธเนี่ยดูว่าทางด้านเพชรเดชฤทธิ์เนี่ยต้นๆเนี่ยออกได้ดีฝ่าครับอาวุธหลากหลายฝ่าครับทรงมวยทางมวยมวยถนัดซ้ายนะครับต้นๆเนี่ยตามทางมวยทรงมวยสมาชิกเข้าไปก่อนครับทางด้านเพชรเดชฤทธิ์ดูว่าได้เปรียบนะครับ เกมไปปลายเนี่ยบทเบียดและอาวุธไปแล้วทางด้านเพชรเดชฤทธิ์ครับไม่ยุบไม่ย่นไม่แผ่วปลายครับ ดูแล้วน่าจะคุมเกมอยู่นะประกอบกับหน้าเสือกตัวเงินบรรยากาศการเล่นบรรยากาศการเชียร์เนี่ยดูดีฝ่าแน่นะครับ จะเอาชนะจิรวัตรสอราชภูมิย้ำแค้นไปได้อีกหนึ่งไฟนะครับ ก็มาถึงคู่ที่สองคู่ที่สองการสดนะครับเป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับรุ่นหนึ่งร้อยสองปอนด์ของเวทีมวยช่องเจ็ดสีเป็นการพบร่างทางด้านมนพระรามติดเพชรฉลูกันพบกับทางด้านเพชรบัญชาปอมงคลอินต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสองปอนด์ฝ่ายแดงเป็นทางด้านมนพระรามติดเพชรฉลูกันหรือชื่อเก่าคือกุมารทองสิทธิ์เพชรฉลูกัน อายุสิบหกปีนะเป็นมวยมาจากจังหวัดราชบุรีสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเดชรัตน์ทางด้านมนพระรามนะเป็นมวยถนัดซ้ายจังหวะฝีมือดีเอากบเครื่องออกได้หลากหลายนะครับหนักแรงใช้ได้เตะต่อยหนักแรงครับ วงนอกนะครับมีเตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดศอกอ่อยดีนะครับจังหวะดักเตะดักแทงทำดีแข้งหน้าก็อ่อยดีเข่าในในแข็งแกร่งแข็งแรงครับมอกมัด ล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงครับปอดใหญ่ปลาแรงการยีไล่ปลายเนี่ยมั่นคง สองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนด้านศิราชัยดาบชานกองปราบที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดครับชนะคะแนนด้านจิรวัฒน์สอราชภูมิที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ส่วนฝ่ายเมืองนะเป็นทางด้านเพชรบัญชาปอมงคลอินอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับมวยมาจากจังหวัดบุรีรัมย์สูง หนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยปอมงคลอินที่จังหวัดบุรีรัมย์ทางด้านเพชรบัญชานะเป็นมวยถนัดขวานะครับอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดีขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธนะครับเตะหนักต่อยแรงมาศอกรุนแรงมีลูกเตะขาแรงๆเข่าวงในเนี่ยปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงครับตอกรับประชิดก็อ่อยดีหัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดีมีลูกคึกตลอดสองไฟล่าสุดมีแพ้คะแนนด้านเด่นสยามเรียมธนวัฒน์ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแล้วก็ไฟล่าสุดครับพลิกชนะคะแนนทางด้านเพชรเดชฤทธิ์ลูกเจ้าพ่อกุมกันที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นน้องนะฟอร์มสดสภาพร่างกายช่วงนี้ถือว่าดีเยี่ยมนะครับฟอร์มการชกห้าไฟหลังสุดเนี่ยชนะติดต่อมาตลอดครับโชว์ฟอร์มไม่ดีโชว์ไว้สวยประเภทมวยถนัดซ้ายครับอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดีเตะซ้ายต่อยซ้ายครับจังหวะดักเตะดักแทงทำดีเข้าในแข็งแกร่งแข็งแรงครับการยืนไร้ปลายเนี่ยมั่นคง มาตรฐานการทำมวยของค่ายเนี่ยดีครับแฟนมวยการเชื่อถือกนักชกด้านฝ่ายแดงมนพระรามติดเพชรฉลูกันถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นพี่ครับชื่อเสียงการผ่านมวยดูดีฝ่าครับชื่อเสียงการผ่านมวยช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ยดูว่าผ่านเบอร์ดีๆมามากฝ่าครับอายุมวยมากกันครับอายุจริงมากกันหนึ่งปีประเภทมวยขวาครับอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดีขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธครับปอดใหญ่ปลายแรงการยิงได้ปลายมั่นคงก็นักชกด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรบัญชาปอมงคลอิน สรุปการขอวิจารณ์คู่ที่สองนะสมาชิกส่วนตัวเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องฟอร์มสดครับอย่างด้านมนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันมองดูว่ามวยคู่นี้สมาชิกต้นๆอย่างด้านมนพระรามเนี่ยผมดูว่าจังหวะฝีมือดีฝ่าครับอาวุธต้นๆเนี่ยจะออกได้หลากหลายแม่นยำฝ่าครับจังหวะตั้งรับจับทางเนี่ยดูดีฝ่าทรงมวยทางมวยเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับต้นๆเนี่ยดูว่าอาวุธเนี่ยน่าจะออกได้หลากหลาย จังหวะตั้งรับจับทางเนี่ยน่าจะทำได้ดีฝ่าครับตามทางมวยทรงมวยสมาชิกเข้าไปก่อนครับด้านมนพระรามเนี่ยมองดูว่าได้เปรียบสมาชิกมีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบังทุนด้วยครับเกมไปปลายเนี่ยบทเบียดแล้วอาวุธไปแล้วดูว่าด้านมนพระรามครับคุมเกมอยู่ครับไม่ยุบไม่ย่น พยายามชกในรูปเกมที่ตัวเองถนัดครับอย่าเน้นปั้มวงในมากดันเตะดันแทงครับเข้าวงในกดแขนขวางหน้าสู้นะครับ จะเอาชนะเพชรบัญชาปอมงคลอินครับคว้าแชมป์ไปครองได้ ก็มาถึงคู่ที่สามนะคู่ที่สามเนี่ยเป็นรองคู่เอกครับเป็นการพบร่างทางด้าน ยอดบัวงามรักกี้บันเทิงพบกับทางด้านธีรพงษ์ไกรศิรภพบ็อกซิ่งยิมต่อยกันในเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ ฝ่ายแดงนะไปทางด้านยอดบัวงามรักกี้บันเทิงหรือด้านยอดบัวงามไดมอนด์เก้าสิบแปดหรือด้านยอดบัวงามวิษณุโกลการครับ อายุยี่สิบปีเป็นมวยมาจากจังหวัดสงขลาสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรครับทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชรของทีมงานคนจัด ทางด้านยอดบัวงามนะครับเป็นมวยถนัดขวาครับจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีครับอาวุธออกได้หลากหลายนะครับเตะต่อยหนักแรงมาศอกรุนแรงศอกดักศอกสวนเนี่ยออกดีครับเข่าในเนี่ยมีลูกกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงหัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดีมีลูกคึกตลอดสองไฟล่าสุดก็มีพลิกแพ้คะแนนด้านสองพยัคฆ์บูมเด็กเซียนที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแล้วก็ไฟล่าสุดครับชนะคะแนนด้านสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ส่วนฝ่ายเมืองนะเป็นทางด้านธีรพงษ์ไกรศรีรภพบ็อกซิ่งยิมหรือด้านธีรพงษ์บูสตาเนชั่นอายุสิบแปดปีมวยมาจากกรุงเทพมหานครครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยไกรศรีรภพบ็อกซิ่งยิมที่จังหวัดกาญจนบุรีทางด้านธีรพงษ์นะเป็นมวยถนัดซ้ายนะรูปร่างชกเนี่ยสูงยาวนะทรงมวยมวยฝีมืออาวุธครบเครื่อง หลักเหลี่ยมสมองมวยดีครับจังหวะดักเตะดักแทงนะไม่ดี เก็บกันบังโต้เก่งครับมาศอกเนี่ยออกรุนแรงครับศอกดักศอกสวนเนี่ยออกได้แม่นออกได้คมนะครับมีลูกถีบทำลายจังหวะใช้ดีเหลี่ยมตัวดีครับเหลี่ยมหักเหลี่ยมเททำไม่ดีเข่าในเนี่ยมีลูกกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงมีศอกสลับหัวจิตหัวใจเนี่ยมั่นคง สองไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนด้านจากกัวจักรยานมวยไทยยิมศึกมาตุภูมิมวยไทยแล้วก็ไฟล่าสุดครับชนะคะแนนด้านมังกรเพชร ทรายมูลสนุกเกอร์ที่เวทีมวยราชดำเนิน มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นพี่นะครับกระดูกการผ่านมวยดีฝ่าครับอายุมวยมากฝ่าครับอายุจริงมากกันสองปีประเภทมวยอาวุธครบเครื่องครับบูสู้ดีนอกได้ในดีเตะต่อยหนักแรงครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดี เข่าในเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงครับปอดใหญ่ปลายแรงการยื้อได้ปลายเนี่ยมั่นคงหน้าเสือตัวเงินเนี่ยดีนะครับบรรยากาศที่มุมบรรยากาศการเชียร์เนี่ยในเวทีเนี่ยดีฟแน่ครับชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเนี่ยประจำสม่ำเสมอนะฟ้านะครับ ไฟเนี้ยเปรียบเสมือนเจ้าบ้านครับกนักชกด้านฝ่ายแดงยอดบัวงามลักกี้บันเทิง ถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นน้องนะครับรูปร่างชกเนี่ยได้สูงด้วยรอยกันเห็นเลยนะครับประเภทมวยทรงมวยทางมวยถนัดซ้ายนะครับเก็บการบังโต้เก่งครับจังหวะเตะตั้งขวางคาทำให้ดีนะมาสออ่อยรุนแรงหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะเข่าในก็แข็งแรงใช้ได้แต่พื้นฐานเดิมเนี่ยเป็นมวยที่ธาตุมวยน้อยนะครับโดนบทโดนเบียดมียุบมีย่นมียอม แล้วก็ไม่เคยชกเวลากลางวันเนี่ยมานานมากพอสมควรนะครับไฟเนี้ยก็มาในฐานะทีมเยือนนะครับก็นักชกทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ ทางด้านธีรพงษ์ไกรศรีรภพบ็อกซิ่งยิมครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สามนะสมาชิกส่วนตัวเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นพี่นะครับเจ้าถิ่นอย่างด้านยอดบัวงามลักกี้บันเทิงนะครับถ้าสมาชิกชอบเหมือนกันชอบเหมือนผมนะครับขอสมาชิกใจเย็นๆนะครับดูว่าต้นๆเนี่ย สมาชิกเข้าจังหวะนะครับราคาเบียดกันหรือว่าทางด้านยอดบัวงามเนี่ยเป็นรองนิดหน่อยนะครับเพราะว่าทางด้านธีรพงษ์เองเนี่ย ต้นๆเนี่ยถือเป็นมวยจังหวะฝีมือดีนะครับอาวุธหลากหลายนะครับต้นๆเนี่ยเป็นมวย เรียกว่าทรงต้นจัดครับดูว่าตามรูปเกมทรง ตามรูปมวยทรงมวยต้นๆอย่างด้านธีรพงษ์เนี่ยมองดูว่าไม่น่าเป็นรองนะครับแต่เกมไปปลายเนี่ยปะทะบทเบียดไปแล้วนะครับเกมระยะยาวเนี่ยดูว่าทางด้านยอดบัวงามเนี่ยเข่าในผมดูว่าจะแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าครับขอให้เดินให้ติดตัวตลอดครับ ใช้เข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าครับดันแทงขวางแทงครับเดินบทเดินเบียดครับกันไปแล้วดูว่าลูกบูลูกสู้การยืนแล้วไปปลายครับลูกอึดลูกทนครับดูดีกว่าครับไปปลายมองดูว่าลูกหนักลูกแรงของวุฒิเนี่ยยอดบัวงามเนี่ยทำได้ดีกว่าครับประกอบกับหน้าเสือตัวเงินบรรยากาศการเล่นบรรยากาศการเชียร์เนี่ยคิดว่าน่าจะดีกว่าครับจะบทเบียดชนะธีรพงษ์ไกรบ็อกซิ่งยิมเป็นไปแบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สี่การสดครับคู่ที่สี่การสดเป็นคู่เอกเป็นการพบร่างทางด้านชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลพบกับทางด้านพรเสน่ห์สอบภูมิพัฒน์ต่อยกันเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ฝ่ายแดงนะไปทางด้านชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลหรือด้านชาติพยัคฆ์เชษทุ่งว่าอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดสตูลสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชรเกียรติเพชรของทีมงานคนจัดทางด้านชาติพยัคฆ์เนี่ยเป็นมวยถนัดขวาครับทรงมวยออกเป็นมวยฝีมือผสมเข้าอาวุธครบเครื่องครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธออกได้หนักได้ได้แรงทุกลูกครับเตะต่อยหนักแรงครับมาศอกรุนแรงศอกดักศอกสวนเนี่ยออกได้แม่นออกได้คมจังหวะดักเตะดักแทงก็ทำได้ดีครับเข่าในเนี่ยมีลูกกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทง ศอกรับประชิดเนี่ยออกได้ดีนะผลจิตหัวใจเนี่ยมั่นคงสองไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกหนึ่งด้านดาบดำปตททองทวีรายการวันแชมเปี้ยนชิพที่เวทีมวยลุมพินี แล้วก็ไฟล่าสุดครับชนะคะแนนด้านเพชรไทยแลนด์อกิเกษมนะครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ส่วนฝ่ายเมืองเมืองด้านพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์ถึงด้านพรเสน่ห์สอเทียนโพอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับมวยมาจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอภูมิพัฒน์ทางด้านพรเสน่ห์นะเป็นมวยถนัดขวานะครับรูปร่างสูงยาวครับทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงครับปอดใหญ่ปลายแรงครับขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธจังหวะเดินแทงขวางแทงเนี่ยทำให้ดีศอกรับประชิดที่อ่อยดีเตะต่อยหนักแรงใช้ได้ครับหัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดีมีลูกคึกตลอด สองไฟล่าสุดก็มีพลิกแพ้คะแนนด้านชัยกรพอหลักบุญที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนะพลิกแพ้คะแนนด้านดีเซนน้อยเรียมธนวัฒน์ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นพี่นะครับซ้อมอยู่กับทีมงานคนจัดหน้าเสือตัวเงินเนี่ยดีฝ่าแน่ครับประเภทมวยเอาครบเครื่องบูสู้ดีเตะหนักต่อยแรงครับตอกดักศอกสวนเนี่ยกล้าแรกกล้าฟันหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับเข่าวงในเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงครับการยืนได้ปลายมั่นคงฟอร์มการชกสามไฟล่าสุดเนี่ยชนะติดต่อมาตลอดคณะชงด้านฝ่ายแดงชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล ถ้าสมาชิกชอบเพศนักชกรุ่นน้องนะครับรูปร่างชกเนี่ยได้สูงได้ลอยฟลิตหน่อยนะครับประเภทมวยเข่าในเหนียวแน่นเดินแทงขวางแทงปอดใหญ่ปลายแรงครับข้อแขนแข็งเนี่ยมีลูกล็อกคอเด้งตีแรงๆครับแล้วก็จังหวะยัดไส้แรงๆเนี่ยทำได้ดี ขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธนะปอดใหญ่ปลายแรงหัวจิตใจเนี่ยสู้ดี แต่ช่วงหลังมานะสมาชิกทางด้าน นักชกด้านฝ่ายน้ำเงินเนี่ยพรเสน่ห์เนี่ยช่วงหลังมาเนี่ยถือว่าเป็นมวยที่มีจุดบอดครับโดนหมัดโดนศอกเนี่ยช่วงคางเนี่ยโดนไม่ได้นะครับโดนเป็นเมาเป็นเป๋เป็นเซแล้วก็ร่วงเลยครับนักชกด้านฝ่ายน้ำเงินพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์ ก่อนที่ผมทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์นะสมาชิกผมจะเล่าคร่าวๆนะครับมวยคู่นี้เคยเจอกันมาทั้งหมดสามครั้งนะครับครั้งแรกเจอกันที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเนี่ยเป็นทางด้านชาติพยัคฆ์เนี่ยเอาชนะคะแนนลงมาแบบสนุกนะครับส่วนไฟต์ที่สองครับเจอกันที่เวทีมวยราชดำเนินเป็นทางด้านพรเสน่ห์พลิกเอาชนะคะแนนลงมาแบบสนุกแล้วก็ไฟต์ล่าสุดที่เจอกันครั้งที่สามเนี่ยเจอกันที่ ภาคใต้นะครับวันนั้นต่อยกันที่รายการศึกรวมพลคนสมุยเป็นทางด้านพรเสน่ห์เนี่ยก็ชนะคะแนนลงมาแบบสนุกถ้าเราทั้งคู่เนี่ยเจอกันหมดสามไฟต์นะเป็นทางด้านพรเสน่ห์พลิกเอาชนะคะแนนลงมาได้สองไฟต์และทางด้านชาติพยัคฆ์เอาชนะคะแนนลงมาหนึ่งไฟต์นะครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สี่คู่เอกเนี่ยส่วนตัวนะสมาชิกผมแนะนำให้สมาชิกเข้าไปก่อนครับทางด้านชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับ ผมมองดูว่าครับต้นๆเนี่ยจังหวะฝีมือดีฝ่าครับทางด้านชาติพยัคฆ์นะครับจังหวะฝีมือต้นๆเนี่ยดูดีฝ่าครับทรงมวยทางมวยต้นๆเนี่ยอาวุธออกได้หลากหลายครับออกได้หนักได้แรงกว่าครับต้นๆเนี่ยขอให้เน้นนะสมาชิกออกหมัดออกศอกเยอะๆครับมีโอกาสกดนับกดน็อกรับเต็มก่อนครับเพราะว่าช่วงหลังเองเนี่ยทางด้านพรเสน่ห์เองเนี่ยถือว่าต้นๆเนี่ยเป็นมวยที่ไม่ค่อยออกอาวุธครับแล้วก็ต้นๆเนี่ยโดนหมัดโดนศอกเนี่ยออกอาการตลอดนะครับสมาชิกเข้าไปก่อนทางด้านชาติพยัคฆ์นะครับสมาชิกตามทางมวยทรงมวยผมมองดูว่าได้เปรียบสมาชิกเข้าหน้าชาติพยัคฆ์มีราคาสมาชิกก็ลืมแต่งตัวบังทุนด้วยเกมไปปลายครับบทเบียดแลกอาวุธไปแล้วทางด้านชาติพยัคฆ์เนี่ยพยายามชกในรูปเกมตัวเองถนัดครับอย่าเน้นปั้มเข่าในหน้าครับดันเตะดันแทงครับแล้วก็เข้าในกดแขนไล่แขนขวางแทงไว้นะครับแล้วก็พยายามมีหมัดมีศอกออกสลับเยอะๆดูว่าตามทางมวยทรงมวยหน้าชาติพยัคฆ์เนี่ยมองดูว่าแก้เกมง่ายฝ่าด้วยนะครับประกอบกับหน้าเสือตัวเงินบรรยากาศการเล่นการเชียร์เนี่ยดูดีฝ่าแน่จะเอาชนะพรเสน่ห์สอบบุญวัฒน์เป็นแบบสนุก ผมก็จะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ให้สมาชิกฟังนะครับคู่หนึ่งการสดผมเลือกชอบทางด้านเพชรเดชฤทธิ์นพเดชมวยไทยจะเอาชนะจิรวัตรสอราชภูมิเป็นแบบสนุกคู่ที่สองครับ เลือกชอบด้านมนพระรามติดเพชรดุกันครับ จะเอาชนะเพชรบัญชาปอมคนอินเป็นแบบสนุกคู่ที่สามรองคู่เอกเลือกชอบทางด้านยอดวงงามรักกี้บันเทิงจะเอาชนะธีรพงษ์ไกรศิริภพบ็อกซิ่งยิมเป็นแบบสนุกคู่ที่สี่ครับเลือกชอบทางด้านชาติยักษ์ศักดิ์สตูลจะชนะพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์เป็นแบบสนุก สำหรับมวยเด็ดติดดาวนะครับประจำวันอาทิตย์สามมีนาสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเนี่ยผมเลือกไม้สมาชิกหนึ่งคู่นะครับผมเลือกชอบที่เพชรเดชฤทธิ์นพเดชมวยไทยนะครับดูว่าต้นๆเนี่ยทรงมวยทางมวยดูได้เปรียบเห็นเลยครับไปปลายเนี่ยถ้าคุมเกมอยู่นะครับอย่าประมาทนะครับชกให้รัดกุมเนี่ยดูดีฝ่าแน่จะชนะจีรวัตรสอรัชภูมิเป็นแบบสนุก